สวัสดีค่ะ jk พามาชมรถยนต์ราคาเบาๆนะคะ สามหมื่นเก้าพัน บาท สามารถเป็นเจ้าของจับจองกันได้เลยนะคะ สามหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้คือขายเงินสดอย่างเดียวค่ะ Honda City นะคะ รถยนต์ปี เก้าแปด เกียร์ออโต้นะคะ แต่งซิ่งทรงสวยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เน้นขายตามสภาพนะคะทุกท่าน สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีริ้วรอยบ้างตามอายุนะคะ แต่โดยรวมไม่น่าเกลียดค่ะ ความร้อนปกติเอกสารครบนะคะ ช่วงล่างไม่ดังภายในสะอาดกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ แอร์เย็นค่ะทุกท่าน เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ โดยรวมคันนี้นะคะ สภาพ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ซื้อไปใช้งานกันแบบคุ้มค่าคุ้มราคาดีกว่าขับขี่มอไซค์นะคะ ราคาเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาท สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถนะคะ ท่านสามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ นัดหมายไปชมตัวจริงไปทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองสำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ